ก็ห่างหายจากการลงคลิปกล้วยไม้ไปนานนะครับ เนื่องจากติดงานไม่ค่อยว่างเลย ก็ตอนนี้ตั้งใจว่าจะกลับมาทำคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็จะหาเวลาเข้าป่าด้วย แต่ว่าวันนี้มาดูกล้วยไม้ของเรากันก่อนนะครับ ก็แนะนำสกุลสิงโตกัน วันนี้มีสิงโตรวงข้าวส้มนะครับ ตัวนี้คือรวงข้าวส้มนะครับ ด้านหน้า ตัวนี้ค่อนข้างหายากนะครับ ผมเองก็เลี้ยงมาหลายปีครับ มีแค่ไม้เดียวครับ เคยมีพี่ๆขอซื้อครับ ก็เลยยังแบ่งขายไม่ได้ครับ หน่อของเขาก็น้อยเหลือเกินครับ นะครับ ใต้ใบของเขาจะค่อนข้างเป็นสีเข้มนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นร่มชมพูนะครับ มาดูตัวนี้กันก่อนนะครับ สิงโตร่มเหลืองครับ ส่วนตัวนี้เป็นสิงโตร่มแดงนะครับ ก็เคยเอามาชมกันบ้างแล้ว ร่มเหลืองก็มีแค่ขอนเดียวนะครับ อันนี้รวงข้าวส้มนะครับ ก็ไม้เดียวกันกับที่ให้ดูเมื่อตะกี้นะครับ เอามาถ่ายในร่ม เอามาดูรวงข้าวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องขอบคุณพี่ไทยจากสงขลานะครับ ก็แบ่งมาให้เลี้ยงเมื่อประมาณต้นปีที่แล้วนะครับ หรืออาจจะปลายปีก่อนโน้นนะครับ ก่อนช่วงน่าจะช่วงโควิดนะถ้าจำไม่ผิด ดอกใหญ่มากนะครับ สีเนี่ยโหด <laughs> ส่วนตัวนี้เป็นสิงโตหนวดเหลืองนะครับ หนวดเหลืองหรือว่าผู้เหลือง ถ้าปลูกเป็นโกเนี่ยดอกจะสวยมากครับ เวลาออกเต็มๆเนี่ยจะหลายๆดอกนะครับ จะคล้ายกับพวกแสงดาวเลยครับ นี่คือสิงโตรวงข้าวน่าจะรวงข้าวแดงนะครับ ดอกเป็นสีแดงเข้มเลือดหมูนะครับ ไม่ทราบว่าเรียกรวงข้าวอะไร ช่วงนี้บรรยากาศดีมากนะครับ นะครับ ภูเขาเนี่ยเต็มไปด้วยเมฆหมอก เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศริมข้างทางดีกว่านะครับ นี่ครับยามเช้า โอ้สายหมอกภูเขานะครับ